ครัวไปเลยของมัน
ลิ้นลิ้นไก่สั่น
ว้าก็เปลี่ยนชุดไว้แทนมึงเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล มามามาเขาจะถ่ายกันไปแล้ว
เดี๋ยวตัวนี้ผมมันหาไว้ก่อน สองสามวันนี้
ถ่ายรวมเร็วๆเร็วๆถ่ายรวมเร็ว
เอามันจะมีกลุ่มปิดอยู่เก่า เก้าบาท
โทษเราใช้ดีครับ
ไฟ
หัวเจ้า
ระวังสองห้าล้าน
จะละ
ช่องนี้มัน
แดดมันร้อนคนไม่ใช่หุ่นยนต์
มองกล้องจ้า
ลาว่าลาว่าสิประมูลต่ออยู่ตัวนี้
มองกล้องจ้า
สิบ่ใครเอาดอกเพราะว่าเราบ่ได้สั่ง
มองกล้องจ้า สองร้อยโอ้ยบ่ได้หรอก
ว่าจะประมูลเดี๋ยวลืมลืมกดลืมกด
เอาไหมเอาไหมลืมกด
เดี๋ยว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 ถ่ายรูปก่อน
ไม่ได้จากเกลือเนี่ยให้ลูกยังไงก็ไม่ได้จากลูก
แดดมันร้อนไม่ใช่หุ่นยนต์
ให้ได้บ่นี่พ่อ
เอามืดแล้วเด้อเรียนอยู่นั่นละมืดเร็ว
เอาแล้วก็พ่อบอกว่าถ่ายแล้วแล้ว
เดี๋ยวจะว่า
โอ้ย
ก็แดดมันร้อน
ว้าวเด้อ
ใจดี
พ่อนนท์นี่เริ่มโรคจิตแล้ว
ไม่ใช่ก็ขอบคุณชุดสวยๆของลูกไง
ไปไปไป
พ่อพูดกันหน่อย
แม่นบอกครับเอียก่อนน้องเอียก่อน
มืดหน่อยขึ้นหน่อย ไปไปนอน
ไปนะพรุ่งนี้
น้องฝนน้องฟ้าน้องยังก่อน
ไปนอนเลย ไปนอนเลย
เออเตี้ยวกับฝนผู้ใดมาป่ะนี่ อ๋อฝนมาโอ้ย อยากเปียกจังเลย
น้ำในโอ่งไป
เมื่อนั้นเพิ่นไปยี่ใส่หลายคนบางคนกับพันในเบิ่งคลิปเนาะ
ไทยกันนี้ ไทยนี้ไม่ได้ไทยมือไม่ได้มาเนี่ย
โอ้เต็มเต็มเลยจ้า เต็มเต็มเลย
ดีนะไปเหยียบขาเรา
ลูกก็งามเอางามเอา
ก็จะ
เขาลงเขาลง
คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะรู้จักกันทั้งวัน
ไอ้ตะกล่อง
ไปยังไปยัง
เนี่ย
มันต้องรู้อยู่นี่ไปยังไง
คือมีโฆษณา
โอ้ย ไปดู
เจเจเดี๋ยวเดี๋ยว
โฆษณา
ก็แดดมันร้อน
ครูอิง
ไม่ใช่หรอ
ก็เลยแล้วเคยค่ะนี่พี่
เดียวกัน
แล้วก็เคยก็เคยแต่แต่แต่
มา
เออผู้เสียสละเป็นอย่างผู้ได้เสียสละ
เออว่าท่านเต็มมาแล้วบังประมาณแปดร้อยรูปแล้ว
น้ำมันตานี่นะ
จะกิโล
ก็แดดมันร้อน
ลบตาเริ่มลบเริ่มลบลบแล้วครับลบลบครับคนคนคนเดียว
มันขยับเหยียบสายไฟซื้อจ้ะ
แม่พ่อเนี่ยจะบอกให้ว่า
เย็นก่อน หาคำตอบคนไหม
ทำไมเป็นคนแบบนี้ ก็อยู่ซื่อๆก็มาให้ให้แต่คนอื่น
คนไม่ใช่
ให้ได้เลยเยอะนึงแต่พวกคนอื่นให้ปุ๊บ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 เขาให้ปุ๊บปุ๊บอย่างเลยยังไง
เห็นอยู่เดี๋ยว
ห่วยคือว่าสายตาสั่น
ตัวกันนี่นาเนาะ
คือว่าเจ้าของสายตาสั่นแหมเห็นหมดเลยสั่น
เป็นหมดเลย
เออ
ว่าใช้จังไหนเห็นจังไหนน่ะน้องว่าเขาไม่เห็นอย่างเขา
เออ ถ่ายรูปกัน
เพราะไพเราเนี่ยก็เหมือนกันให้หนูแค่สามพัน
เออผมไม่หมด
เออแสดงก็
ให้หนูแค่สามพัน
มีให้รู้แค่สามพันสั่นโอ้โห
อันนี้ก็ขายทุกวัน ขายอะไรขายสักสิบรูปได้แค่รูปเดียวไปโพสต์น่ะ ไม่เคยได้ลงมันจะเบื่อ แต่ถึงแน่ลูกบอกให้แต่งลูกว่าแต่งค่ะแต่งแต่คนแต่พ่อมึงสิ เมื่ออุ๋งอิงบอกให้ใส่ฟิลเตอร์สันนะ มันเป็นงานงิ้วสันดอก
<laughs>
ไฮลานหลายๆเลยเลยบอมถ้าไฮลานแค่สิบบาทหนึ่งพอ
เออนั่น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 ขอสติกเกอร์ลูกสาวไปเฮ็ดหยังก่อน
สติ๊กเกอร์ก็ไปละสามอันมาสองคนแล้วไปยังสามอัน
บ่ได้บ่ได้ดอกรูปงามๆอ่ะ
หาของพ่อไปหลาย
บ่บ่ได้ดอก
เอาไปแจกผู้ใด แจกไหนพ่อมาแต่แค่ตอนเดียวเป็น แม่มานำแม่เบิ้งขนาดแม่มานำมาป่านนี่ขน้อยแม่บ่มานำแม่ต้องมานำแล้วเพราะว่าสั่นให้เรามาผู้เดียวนั่นเรามาจังซี่ล่ะมักไปนั่นไปนี่บ่เคย
แล้ว อย่าไปก่อไฟอย่าไปก่อไฟเดี๋ยวบ่แล้ว
โดนทุกคนเลย
เป็นยังไงมื้ออื่นเอาไปอยู่ ไป ไป
<laughs>
เศร้าเลยแล้วบ่เคยพี่คะ ร้อนหูแห้งพี่ไม่ บ่เคยบ่เคย ไปแล้ว ใจมากเลย ไม่รู้ว่าจะอยู่กับพ่อฮักแบบนี้ได้ไง พ่อฮักก็ให้เงินมาบ่เต็มสิบเก้าบาทนึงบอกให้เอามาให้มันเต็ม
ผู้ใดล่ะ คือบอก เขาได้ก็ว่าหันนี่
ห่วย
เก้าบาท
สิบเก้าบาทจ้ะ
เก้า
สิบเก้า มีมีอยู่บ่ลูกพ่อฮักมาเต็มอ่ะ
เมียนอันนี้ครับ ไปแล้วค่ะ
มีอยู่บ่ สิบเก้าเด้อค่ะ สิบเก้าเด้อมือ สิบเก้าเด้อมาแล้วสิบเก้าจ้ะ
ไม่เห็นหน้ามันอยู่ไหนมาน่ะ ไปตามไปพรุ่งนี้ใกล้ๆ
ยืมบันไดนะจ้า ยืมบันไดเนี่ย ยืมบันไดเนี่ย
ก็นี่ไงก็ขาเหียนก็ไม่ถึงเขาไงก็เห็นแต่ยื้อแล้วก็เห็น
แล้วพ่อ ผลของอันเพราะอาการข้างเคียงก็คือใส่แว่นพ่อแล้ว
<laughs> การขาเกียร์
ขาเหียน ก็คนเตี้ย
ไม่
ขาเหียนอีกละ
เตี้ยนี่ไงนี่ไงขาเหียนนี่ลูกเจ้านี่ขา
<laughs>
สาวกระโปรงเหียนสาวกระโปรงสั้น
เดี๋ยวต้องให้พ่อไปด้วยสักเดือนค่ะ
รถบ้านพ่อแม่
จังไดจะมาถามเขาเฮ็ดอื่นหลืดแปลว่าอะไรวะนี่แหม
อื้นเลือดหนูรู้ค่ะว่า อื้นเลือดแปลว่าแบบไม่อื้นแหละ
เดี๋ยวหนูจะหาตัวอย่างให้ดู
พ่อพ่ออยากรู้ว่าคำว่าอื้นเลือดเหรอ
อื้อคือใช่อะไรคือ
อื้นเลือดเป็นแบบนี้
เออ อุ๊ยขอโทษค่ะ
อื้นเลือดไม่เป็นแบบนี้
เออเออ
ใช่อื้นเลือดอาลาดนะไหม
เออ
มาใหญ่เลยอือลึกอาลาดก็มา
เป็นคนต้อยพ่อ
อาลาดขาเย็น อือลึกอาลาดแก้มโชคดีครับผม See you tomorrow bye See you tomorrow
See you again tomorrow.
ครับสวัสดีครับ
See you again next time.
It's a two day. In the evening, it's a two day.
See you today.
In the evening นะ
จ้า
สมัคร
ไอไอเขาเขา I สแกน So you need to say I check.
ว่า คุณสแกนเงินเงินให้
ว่าเงินให้คือ transfer money transfer คือการให้ money คือ transfer
Transfer ก็คือ Transformer ก็คือแปลงร่างเลย
สแกน Transformer
โอ้ Optimus Prime โย่
เออเออเฮ้ย เฮ้ย
ไม่รู้
ไอ้เนี่ย
Optimus Prime
เออ
โอ้ยโซซี่อยู่
ดูสแกน Transformer
โอ้ยวงถึกใจหลาย
โอเคไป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 
เอาโอเคครับพี่น้อง อย่าลืมขอบคุณปิดนะครับ มืออื่น หนึ่งร้อยเก้าบาท บัญชีเดิมกับใครเดิม ทักมาที่สาวน้อยเพื่อนแฟนเพจถึงคลิปจะเป็นยังไง แต่ผมก็รักแฟนผมที่สุดนะครับ
โอ้
เอาโอ้ยสัตว์
ภาพอะไรที่บาดตามาก
เป็นภาพอะไรที่บาดตามากครับ โอ้ยก็เห็นพ่อให้แม่บาดจังไรเนี่ยก็ไม่ได้เนาะ เอา